สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้เรามาดูสายยามาฮ่านะครับ มี VR แล้วก็ TZ หน้า VR นะครับ เข้าใหม่ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรามาดู VR ก่อนเลยครับ คันนี้ VR จดทะเบียนปี 2535 นะครับ2535 ก็จะเป็นท้ายเป็ด นะครับ ท้ายเป็ดตรงรุ่นของเขาเลย คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ ขาดเกิน 3 ปี คันนี้ต้องบอกว่าขายตามสภาพนะครับ อาจจะมีเช็คให้เบื้องต้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก็บให้ใหม่ให้หมดทุกเม็ดนะครับ ตามสภาพนะครับ VR คันสีน้ำเงินคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ 13,900 บาท เอกสารครบโอน นะครับ 13,900 บาทได้รถสภาพนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ งานสีผมให้ไปประมาณสัก 70-80% นะครับ นี่ฮะสีก็จะเงาเงาประมาณนี้เลย ท้ายเป็ดสวยนะฮะ สวยแนบสนิทดีนะครับ ถัง2ทีอะไรก็อยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่อะไรก็อยู่นะครับ แต่ว่าแบตอ่อนนิดนึงครับนี่ก็เหมือนเจาะตรงนี้มานะครับ เหมือนเดือยมันหักแล้วเจ้าของเก่าเขาก็เลยเจาะมา นี่นะฮะความสวยความเงางาม 70-80% นะครับ ประมาณนี้สีโครงก็เงาเงาอยู่ครับ แต่ก็เก็บมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ อาจจะขัดมาไม่เนียนอะไรก็ประมาณนี้นะครับ สีโครง พอๆกับชุดสีนะครับ 70-80% มีฝาถังน้ำมันแต่งนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าฝาเดิมมามันพังครับ ผมก็เลยมีตัวนี้อยู่ก็เลยไม่ได้ไปซื้อฝาเดิมเขาใส่ ตัวนี้ผมสั่งมานานแล้วแหละ800 กว่าบาทนะครับ ตรงรุ่นของเขาเลย ฝาถังแต่ง นี่นะก็จะไปอย่างนี้เลย นะครับ สวยอันนี้ ซื้อมา800 กว่าบาท หน้าไมค์ใช้ได้นะครับ ไฟเกียร์ว่างเตือน2ทีวัดรอบใช้ได้ อุณหภูมิอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ระบบไฟก็มีไฟหน้าไฟท้าย ไฟสูง ตรงนี้ก็ติดนะครับ ที่ไม่ติดก็จะมีไฟเลี้ยวแต่แล้วก็ไฟเบรกนะครับ ว่าแต่ปุ่มมันก็เสีย แล้วก็ไฟเลี้ยวผมก็เลยไม่ได้เช็คให้นะครับ เพราะว่าต้องการขายตามสภาพเลยนะครับ มือคลัตช์ มือคลัตช์โดมิโน ปั๊มบนฐานดำนะครับ แล้วก็ฝาแต่งอันนี้น่าจะเป็นงานทั่วไป นะครับ เบรกดี เบรกหน้าเบรกหลังเบรกดีนะครับ ไม่มีติด เบรกไม่ฝืด ล้อสีเขียว นะครับ ซี่ลวดก็ยังเงาเงาอยู่เลยนะครับ ยางก็ยังดูใหม่นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ดุมดัมตรงรุ่นของเขานะครับ VR TZR ท้ายเป็ดนี่ดุมดัมของเขาก็จะใหญ่ๆมีอาร์มีเนียมนะครับของแต่งอาร์มีเนียมตรงรุ่น มีเกียร์โยงทรงต่ำแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือท่อของช่างพัดนะครับช่างพัดเมืองกาญเป็นทรงกระดกสวยมากเลยที่สำคัญท่อใบนี้ ผมเคยใช้นะครับคือมันวิ่งดีมากนะครับมันไล่ไม่ยาก เผลอๆจับใส่แล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับเนี่ยพวก2ทีอะไรก็แยกปกติ ก็มีเช็คให้นิดหน่อยนะครับสายผมก็เปลี่ยนเป็นแบบใสคาบูก็ถอดมาล้างอะไรเพราะตอนซื้อมาตอนแรกมันไม่ติดนะครับรถมันจอดนานเจ้าของบอกว่า คนขายเขาบอกว่าเจ้าของไปต่างประเทศนะครับมันก็เลยไม่ได้ใช้จอดนาน ใส่เป็นคาบูเอ็นโปนะครับเปลือยกองคาบูเอ็นโปน่าจะเป็นคาบูแท้นะครับที่เขาให้มาแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับ แล้วก็มีหม้อน้ำมีเนียมตรงรุ่นไอ้สายนี่ผมก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าตอนที่ผม มันจอดนานนะครับคลัตช์มันติด กระชากยังไงก็ไม่หลุดนะครับผมก็เลยต้องเปิดฝาคลัตช์ออกมานะครับถอดแผ่นคลัตช์มาล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่ นะครับ นี่ฮะหม้อน้ำยังรังผึ้งยัง ใสๆอยู่เลยนะครับ ผมว่าคุ้มนะ 13,900 บาท นะครับได้สภาพประมาณนี้เลย ขาตั้งผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าตอนแรกมามันเป็นทรงรถ แบบใส่ตัวต่อโช้คหลังมานะครับก็คือรถมันสูงมากนะครับเป็นทรงตั๊กแตนและขาตั้งเขาก็ต่อมาแบบยาวเลยครับอันนี้ผมก็เลยเอาตัวต่อโช้คหลังออกแล้วก็เปลี่ยนขาตั้งใหม่ให้มันอยู่เป็นทรงเตี้ยเหมือนเดิม เนี่ยเกียร์โยงตรงรุ่นนะ กุญแจเปิดเบาะมันไม่มีนะครับมันจะมีสายอยู่ตรงนี้ดึงไปข้างหน้านะครับอยู่ใต้นี้เป็น cable tie ดึงไปข้างหน้าแล้วเบาะมันก็จะเปิดออก ก็จะประมาณนี้ ฟังเสียง นี่ครับเปิดไฟไฟสูง ครับ ต่ำสูงติดแล้วก็ไฟท้ายผมเปลี่ยนหลอดไฟให้ใหม่ นี่นะมันต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งถึงจะเห็น เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับเดินเบานี่เงียบอยู่แต่พอเบิ้ลปุ๊บมันจะมีเสียงนะครับ ครับเสียงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกแหวนหรือลูกปืนปลายก้านนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำให้นะครับต้องการขายตามสภาพเลย เสียงท่อเพราะมาก ไปฟังเสียงเบิ้ล พอมันเป็นประกับเดิมนะครับเวลาบิดมันก็จะบิดลึกหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปเสียงเบิ้ลเครื่อง ใครที่กำลังมองหาหรือว่า อยากไปทำเพิ่มนะครับลองดูนะฮะ 13,900 บาทนะครับ VR เอกสารครบโอนนะครับเพราะว่าของคันนี้ของแต่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับเหมาะเอาไปเก็บงานเพิ่มนะครับหรือคนที่มีงบน้อยนะครับอยากได้ ไปครอบครองนะครับ 13,900 บาทนะครับ VR สีน้ำเงิน อีกคันหนึ่งนะครับเป็น TZ หน้า VR ครับ ถ้าใครไม่อยากเอาไปเก็บงานเพิ่มนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับเครื่องดีมากออกแนวทรงซิ่งนิดนึง คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ 23,900 บาท เอกสารครบโอนขาดเกินเหมือนกันครับ เป็น TZR นะครับแต่ว่าใส่หน้า VR เป็นท้ายเป็ดตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ คันนี้ผมจะมีหน้า TZ ให้นะครับมีหน้า TZ มีโครงไมล์แล้วก็มีเรือนไมล์ของ TZ ให้นะครับใครที่ซื้อคันนี้ก็จะให้หน้า TZ ไปด้วยนะครับตามรูปนี้เลย คันนี้มีของครับเป็นอะไหล่แท้ด้วยนะครับ งานสีผมให้ไปประมาณสัก 80% แล้วกันมันมีตำหนิตรง ชิ้นท้ายนะครับมันแตก ก็จะมีตำหนิตรงนี้แต่ว่าสีนี่เงานะครับเงาวับเลยนะครับเป็น2 4 2K เคลือบทับสติกเกอร์ โดยเฉพาะสีโครงนี่สวยมากนะครับสีโครงนี่เกือบ 100% เลยนะเนี่ยดูสีโครงเขานะครับสีพักเท้าอย่างเงี้ยสวย นะครับคันนี้มีของ นี่ผมชอบมากเลย ล้อ DID ป้ายลุ้งครับสีเดิม สภาพแบบสวยมากครับและที่สำคัญ ล้อหลังขอบ18หน้า17และเป็นสีเดิมตัวนี้แพงมากครับมือ2ก็ 3-4 พัน นะครับแพงมากมีของ มีอาร์มิเนียมกล่องใหญ่นะครับอย่าง IVR คันเมื่อกี้มันกล่องเล็กอันนี้กล่องใหญ่มันก็จะดูใหญ่ๆหน่อย ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีโช้คหลังแกสซี่ นะครับปรับ rebound ปรับสูงต่ำนะครับซับดีมากนะครับโช้คหลังแกสซี่ตัวนี้ คันนี้เป็นผสมถังนะครับออกแนวซิ่งนิดนึงก็จะมีขาเบรกนะครับเบรกหลังใช้ได้ดี ขาเบรกชุบมา มีน็อตเลดบ้างนะครับ คันสตาร์ทชุบมา เครื่องยนต์นะครับ ผมไม่แน่ใจเขาหมกอะไรมามั่งผมเห็นแต่คาบู TZM แล้วก็ใส่เป็นลีด NSR มานะครับน่าจะมีตุกติกแล้วแหละ เครื่องนี้น่าจะสดมากเลยนะครับโคตรแรงเลยครับคันนี้ แล้วก็มีหม้อน้ำมีเนียม หม้อน้ำมีเนียม TZR เนี่ยสีโครงเขาสวยมากคันนี้ใช้เป็นระบบวาล์วเดิมนะครับระบบวาล์วเดิมยังใช้ได้อยู่ วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับอยู่ใต้ถังผมส่องดูละ มีของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ปั๊ม Brembo ก้านเหรียญนะครับแท้นะครับ ตัวนี้หลายตังค์มากครับเบิกใหม่ 6,000 กับ 7,000 เลยนะ เบรกหนึบมากอันนี้ตัวนี้แท้ Brembo ก้านเหลียง ประกับ TZM นะครับแท้แล้วก็มาด้วยสาย คันเร่งระฆังทองสายคลัตช์ระฆังทอง นะครับอันนี้ปิดเปิดไฟหน้าครับมีไล่น็อตเลดมา มือคลัตช์ก็ก้านเหรียญนะครับเนี่ยมือคลัตช์แบบจับแบบ พอดีเหมาะมือมากนะครับ เห็นอะไรไหมฮะ แฮนด์มีเนียม อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือแฮนด์มีเนียม นะครับเลี้ยวแล้วมันไม่ติดถังแล้วดูแบบมันหล่อครับเป็นแฮนด์นอกนะครับถามว่ารุ่นอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะใส่มาได้แบบลงตัวมาก นะครับมีโครงหน้ากากมีเนียมไม่มีเรือนไม้นะเพราะคันนี้สายไฟเขาย่อมาเรือนไม้ผมจะมีให้ติดไปกับ โครงหน้ากาก TZ นะครับมีโครงหน้ากาก TZ เรือนไม้ TZ แล้วก็หน้ากาก TZ นะครับจะมีให้ไป ชุดหน้าเดิมนะครับ นี่ล้อหน้าดีป้ายลุงนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยสวยส่วนจานที่เราเห็นอยู่ จาน NSR 250 ครับ โคตรหล่อเลย มีไล่น็อตเลดมาแล้วก็ สายเบรกเอินแท้ด้วย ปั๊ม Brembo ปักข้างเทาอันนี้แท้นะครับ มีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลยคันนี้อันนี้ก็หลายพัน ไฟหน้าเป็น LED นะครับคันนี้ติดไฟหน้าไฟท้ายนะครับอย่างว่าแหละสายไฟเขาย่อมาละเป็นสายซิ่ง นะครับนี่ มีเจาะดุมแล้วก็ตัว อุด กระปุกเรือนใหม่ ด้านซ้ายก็จะประมาณนี้ นะครับอันนี้สายวาล์วนะวาล์วใช้ได้ นี่ครับขาตั้งสแตนเลส สีโครงสวยมากครับแม้กระทั่งไอ้ตรงขาเกียร์นี่ก็ไม่มีรอยเลย เนี่ยสีโครงเงาๆเลย โซ่สเตอร์เล็กมากครับเป็นโซ่ทองแต่มันเริ่มมันดำละ โซ่ทองน่าจะ415แหละเล็กขนาดนี้ครับ คันนี้กุญแจเปิดเบาะใช้ได้นะครับ ที่สำคัญ อันนี้ใช้เป็นกล่องไฟแดดนะครับเป็นกล่องม่วงอยู่ตรงนี้นะครับของช่างยุ้ยนะครับ ช่างยุ้ยเขาจะมีกล่องไฟแดด กล่องม่วงเป็นไฟแดดที่มันสามารถใช้ระบบวาล์วได้นะครับถ้าเราไป ใส่กล่องไฟแดดพวก E ตรง E7 ตามท้องตลาดเหมือนรถค่ายอื่นมันจะใช้ระบบวาล์วไม่ได้นะครับอันนั้นเราจะต้องล็อกวาล์วหรือไม่เราก็ต้องใส่เป็นเสื้อสูบ VR แต่ว่ากล่องไฟสีม่วงของช่างยุ้ยนี่มันจะใช้ระบบวาล์วได้นะครับกล่องไฟอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่มีนะครับ แล้วฟังเสียงวาล์ว ง่ายไหมฮะกล่องไฟตัวนี้ใช้ ระบบวาล์วได้ ครับคันนี้เครื่องสดมากครับและที่สำคัญคือวิ่งดีมากแล้วโคตรแรงเลย เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับไม่มีดังไม่มีหอน อันนี้ใส่ท่อเดิมด้วยนะฮะ ท่อเดิม แล้วก็ ปลายเลสของนาอุสัญญา อันนี้น่าจะเป็นปลายของ TZM นะครับมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่าลืมนะคันนี้ผสมถัง คันเร่งนี่เบามาก ครับ ติดขึ้นตามมือเลยนะครับสุดมากนะครับเครื่องยนต์คันนี้ ไฟหน้าสว่างตาแตกครับ ไฟหน้าไฟท้าย นะครับไฟหน้าไฟท้าย ประมาณนี้รถมีของ 23,900 บาทนะครับ TZR หน้า VR คันนี้ใครที่ชอบความซิ่งความแรงก็ลองดูคันนี้นะครับที่สำคัญอะไหล่แท้ด้วยหรือถ้าใครงบไม่เยอะก็ลองมาดู VR คันนี้นะครับ คันนี้ 13,900 บาท ท่านใดสนใจนะครับโทรมาเลยครับเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกมาผมสามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ พวกนี้เป็นรถมือสองนะครับมีถูกมีแพงมีตามสภาพนะครับอาจจะต้องมีเก็บงานเพิ่มบ้างนะครับก็ เป็นคันๆไปนะครับหวังว่าลูกค้าจะเข้าใจก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ